ครับ
พี่อันขออนุญาตมองตรงค่ะ
คนใหม่
ไม่มีแน่นอน
ลูกรถไงคะ
อ๋อครับ
อ๋อเอาเข้าเรื่องเลยละกันค่ะรถคันเดียวในเมืองไทย
ครับ ไม่จริงๆจริงๆคือ
พาดหัวแรงมาก
เออจริงๆมันจะมีทั้งหมดหกคันในในในเมืองไทยสามร้อยคันทั่วโลกครับผม ซึ่ง อ่า พี่ถ้าให้พูดชัดๆก็คือยังไม่มีใครได้รถ
อืม
ยังไม่มีใครต้องจ่ายเงิน แล้วก็ที่ได้ทั้งหมดก็จะเป็นแค่สิทธิ์ในการจองแค่นั้นเอง
อ๋อ
มันคือแค่สิทธิ์ในการจองเท่านั้นเอง แล้วถ้าไปดูสิ่งที่พี่อันเขียนจริงๆ พี่เขียนว่าให้ผมผ่อนร้อยปีไหมเข้าใจว่าถ้าผ่อนร้อยปีพี่จะเอา เพราะฉะนั้นพี่ได้สิทธิ์ในการจอง นะครับ
เงื่อนไขในการจองเขาต้องมีอะไรบ้างครับอย่างของอีกแบรนด์หนึ่งเขาต้องแบบว่ามีเงื่อนไขว่าห้ามทำสีใหม่ห้ามขายในหนึ่งปีอะไรเงี้ย
อุ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ไม่ต้อง
ไม่ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วเขายังไม่สามารถ commit ได้ด้วยซ้ำว่าจะได้เมื่อไหร่ ใช่ เพราะหนึ่งปีเขาผลิตได้ยี่สิบห้าคัน ซึ่งเขาต้องกระจายกันไปทั่วโลกอะไรแบบนี้ คันที่เห็นคันนั้นเป็นแค่รถต้นแบบ อ่า คันนั้นมีอุปกรณ์ทุกอย่างน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีเครื่องยนต์
อันนี้พี่อาจจะซื้อสดหรือว่าจะ
อ่า โอ้โห ยัง ยัง ยังไม่ต้องตัดสินใจ นี่พูดตรงๆนะฮะ นี่พูดตรงๆ ยังไม่ต้องตัดสินใจว่าซื้อหรือไม่ซื้อด้วยซ้ำ เราก็แค่จองไว้
ทำไมทำไมถึงชอบอ่ะทำไมถึงชอบ
อืม อืม อ่ะ ให้พูดตรงๆเลยนะเพราะมันไม่มีวันขาดทุน
อ่า อืม
อ๋อก็คือก็คือเก็บมาเป็นเพื่อการลงทุน
เพื่อการลงทุน
ใช่ มัน make sense ในแง่ว่ามันไม่มี มันไม่มีวันขาดทุน เหมือนสมมุติว่าพี่อั๋นซื้อนาฬิกา Patek Philippe บางรุ่นก็แล้วกัน หรือ Rolex บางรุ่น หรือ Hermes บางรุ่น อย่างเงี้ย เข้าใจฮะ เราก็จะไม่มีวันขาดทุน ถ้าเราได้สิทธิ์นั้นในการซื้อ หรือ หรือช็อปเขาให้ อันนี้ก็เหมือนกัน ด้วยความที่มัน limited มาก เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเราจะมองแค่ว่ามันเป็นการลงทุนก็คือมันเป็นการลงทุนที่เรารู้ว่ามันปลอดภัย
งั้นตอนนี้มีคนจองต่อยังอ่ะ
อืม
ซื้อต่อรอซื้อต่อ
ก็ถ้า ถ้า ถ้าปล่อยก็มี
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขามี waiting list อยู่แล้ว
อ่า
อ่า แต่ส่วนใหญ่ของพวกนี้ถ้า ถ้าของมาเราค่อยปล่อย
อ่า
ก็ได้กำไรเยอะกว่า
แต่เราก็เป็นมือหนึ่ง
ถูก แค่นั้น
อืม
อืม นี่ตอบชัดมากเลยเนาะ
ตอนแรกตกใจไหมคะพี่อั๋นพอเขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียว
<laughs> ตอบชัดมากเลย
เออ
ตอนแรก
ตกใจก็คือพี่คิดว่ามันเกิดจากการพาดหัวกันไปอะนึกออกป่ะ มีสักหนึ่งสื่อพาด ทุกสื่อก็พาดพาดพาดตาม แล้วพี่ก็ว่า เอ๊ะ พี่เขียนอะไรไม่ชัดวะ
เออ
ในนั้นพี่ พี่อุตส่าห์เขียนให้ดูเกินจริงด้วยนะว่าร้อยปี เข้าใจไหม พี่ไม่ได้เขียนว่าถ้าให้ผ่อน ยี่สิบ ปี ซึ่งไม่มีใครผ่อนรถ ยี่สิบ ปี แต่พี่เขียนให้มันแบบเกินจริงไปเลย จะได้รู้ว่าร้อยปีนะ พี่จะซื้อนะ อะไรเงี้ย
คร่าวๆที่เขาประเมินการนะคะว่าจะได้
ครับ
เดือนไหนปี
เมื่อไหร่
โอ้ไม่รู้เลย
ไหน
ไม่แน่ใจอ่ะ แต่คิดว่าไม่น่าในสองปีนะ ไม่น่าในสองปี ก็คงทยอยทยอยมา มันเป็น hypercar แล้วก็ ณ วันนั้นที่มีการถ่ายรูปก็คือ ก็คือนอกจากสิทธิ์ในการจองก็คือทางผู้บริหารของ Koenigsegg เนี่ยเขาบินมา อ่าแล้วเขาก็เลยเหมือนกับแบบ congratulation แล้วเขาก็มีลูกโป่งลูกโป่งมาพี่ก็อ้าวมากันใหญ่แล้วแล้วจริงๆมันเป็น hypercar ที่ คอนเซปต์เขาก็คืออ่ามันเป็น hypercar ที่เหมาะกับครอบครัว
อ่า
อ่ามันก็เลยมันก็เลย match กับ กับเรามั้งอ่าเขาก็เลยขอว่าช่วยโพสต์หน่อยได้ไหม
อืม
พี่ก็โพสต์ให้มันก็มีป้ายเขียนว่า congratulation มันก็เลยโอ้โหดูเหมือนเราจ่ายไปแล้วร้อยสี่สิบล้านโอ้โหไม่หรอกพี่ไม่มีเงินหรอกครับ ครับผม
พูดตรงนี้เลยไม่ได้มีร้อยสี่สิบล้าน
ถึงถึงมีมีไม่มีไม่สำคัญแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อก็แล้วกันอ่ะยังไม่ต้องจ่ายก็แล้วกันมันเป็นแค่สิทธิ์ในการจองเท่านั้นเอง
อ่า
พี่จ๋าว่าไงบ้างครับตอนที่ดูข่าวนี้
และและต่อ เขาก็รู้เขาก็ไปด้วยกันแต่เขาเขาก็เข้าใจอยู่แล้วมันมันมีหลายอย่างในโลกถ้าเราซื้อแล้วขาดทุนพี่ว่ามันก็คือขาดทุนไม่ว่าถูกหรือแพงแต่ของบางอย่างเรารู้ว่ามันมันไม่มันไม่ขาดทุนครับผม
แต่พอข่าวออกไปมาก็ชาวเน็ตก็บางคนก็มาบอกโอ้อวดรวยอีกแล้วซื้อของเกินมูลค่าอีกแล้วอย่างนี้
คือถ้าใครจะว่าอวดรวยก็เราเราว่าอะไรไม่ได้เราโทษอะไรไม่ได้อะเพราะไม่ ไม่รู้จะอธิบายไงอ่ะแต่จริงๆถ้าใครตามพี่ก็จะรู้ว่าพี่ไม่ได้อวดรวยนะพี่ไม่ได้ถ่ายรูปกับพวงมาลัยรถ หรือว่าไม่ได้ถ่ายรูปโชว์นาฬิกาโชว์แหวนพี่ไม่ใส่เสื้อที่มีโลโก้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่คือซึ่งทำแบบนั้นก็ไม่ผิดอยู่ดีนะ อ่าต่อให้ใครจะทำแบบนั้นก็ไม่ผิดอยู่ดีจริงไหมอ่าแต่เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ดีๆใครจะมีทัศนคติอะไรกับเราในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอ่ะ หรือต่อให้เราทำเราก็รู้มันไม่ผิด เราก็ พี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่ติดค้างว่าพี่จำเป็นต้องอธิบายด้วยซ้ำแต่ส่วนใหญ่ก็พยายามอธิบายถ้าเขาถามดีๆแต่เขาถ้าเขามีเจตนาแค่อยากแวะมาด่าก็ตามสบายสาธุ
แล้วทัศนคติที่ว่าโอ้รวยขนาดนี้ทำไมไม่แบ่งปันคนจนบ้าง
ก็แบ่งนะแบ่งตามสมควรแบ่งตาม ความเรียกว่าอะไรความสมัครใจ นะฮะแต่ว่าต้องแบ่งแค่ไหนถึงเรียกว่าแบ่ง แบ่งจนหมดหรอหรือว่าต้องต้องขายบ้านขายช่องแล้วต้องแบบต้องอยู่แค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอและในความเป็นจริงคุณควรต้องถามกลับมากกว่าว่าหน้าที่ในการดูแล คนที่เป็นประชาชนทั่วไปควรเป็นหน้าที่พี่อั๋นหรือเป็นหน้าที่ใคร
อ่า
ใช่ไหม
พี่อั๋นคิดว่าการผ่อนรถนี่พี่อั๋นมองว่าถ้าเราได้มาจริงๆเราต้องผ่อนกี่ปี
โอ้ยไม่รู้
พี่คำนวณไว้ว่า
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่พี่นี่ซีเรียสนะคือเราไม่ได้มองไปลึกถึงเบอร์นั้น
อ่า
เรารู้แค่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นแล้วเรารู้แค่ว่าไม่ขาดทุน <laughs> จะเรียกว่าคิดสั้นก็ได้แต่จะจะเรียกว่าคิดยาวก็ได้มาแล้วแต่จะมองว่า
อ่ะแล้วถ้าไม่ขาดทุนคิดไหมว่ากำไรมันจะได้เท่าตัวหรือว่าสองสามเท่าตัวถ้าในมุมของนักการลงทุน
ไม่รู้อ่ะ นี่ไม่รู้จริงๆเพราะว่าไม่เคย เป็นคนที่ยังไม่เคยลงทุนเรื่องรถมาก่อน ลงทุนนาฬิกาลงทุนอย่างอื่นแล้วก็เห็นว่ามันก็กำไรเยอะมากบางรุ่น ถ้าคุณรู้จักมันอะไรเงี้ยแล้วอันเนี้ยมันมีโอกาสได้มารู้จักแล้วก็เลยบอกอ้าวเออมันมีโอกาสที่ดีก็ก็น่าสนใจมันมันเป็นอีกด้านหนึ่งของการลงทุนที่คุณต้องศึกษาแล้วคุณต้องเข้าใจแค่นั้นเอง
แสดงว่าพี่อั๋นก็ต้องใช้เวลาในการศึกษารถคันนี้นานพอสมควร
มันไม่มันไม่ต้องมากเนื่องจากว่ามันเป็นมันเป็น hypercar แล้วมัน limited มากต่อให้คนไทยไม่ซื้อ ก็มีคนต่างชาติซื้อ
อื
อ่า
ม
สมมุติถ้าเราบอกเอ้ยเมืองไทยขายไม่ได้แล้วแย่แล้วยังไม่ต้องส่งมาผมก็หามันหาได้
อื
อย่างพอข่าวนี้ออกมาคนก็เลยไปเปรียบเทียบกับข่าวล่าสุดที่พี่อั๋นเพิ่งมาแก้เรื่องบิลค่าไฟฟ้า
อ่าฮะ
มันสวนทางกันบอกว่าอ้าวซื้อแค่นี้แต่ว่าบิลค่าไฟฟ้าค่าไฟฟ้าแพงก็เลยมาบ่นเนี้ยตรงนี้พี่อั๋นอธิบายเรื่องบิลค่าไฟฟ้ายังไง
มันไม่เห็นเกี่ยวเลยเข้าใจว่าว่าเราเราจะใช้ของแบบไหนแล้วเราจะบ่นของที่แพงไม่ได้ใช่ไหม สมมุติว่าคุณซื้อไข่ดาว ฟองหนึ่งห้าร้อยบาทเอาเอาไม่ต้องห้าร้อยก็ได้เอาสามร้อยอย่างเงี้ย ใครๆในโลกก็ต้องบ่นว่าไข่ดาวนี้แพงทั้งทั้งที่สามร้อย ผมก็มีปัญญาเติมน้ำมันถังละ สามพัน สี่พัน ได้รถทุกวันนี้เติมก็ รถพี่อั๋นก็คัน คันที่เติมเนี่ย ถ้าหากว่าคุณเติมดีเซลแบบขั้นสุดเงี้ยเติมทีนึงก็ สามพัน กว่าบาท อ้าวแล้วบอกว่ามันอยู่ที่คุณเอาเรื่องอะไรมาเปรียบเทียบกับเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับว่าทำไมเราบ่นว่าค่าไฟแพงอ้าวแล้วแพงไหมล่ะ แพงจริงไหมล่ะแล้วมันไม่ได้แพงเพราะเกิดจากการที่เราใช้ไฟเยอะเท่านั้น เรารู้ว่าถ้าเราใช้เยอะจ่ายเยอะแต่ว่ามันแพงเพราะเรารู้สึกว่าเราจ่ายเกินกว่าที่เราควรต้องจ่ายเพราะซึ่งพี่อั๋นคิดว่าทุกคนน่าจะประสบปัญหา
ควรจะเป็น เดียวกัน
เดียวกันอยู่ คนที่มาแซะเนี่ย ควรถามตัวเองมากกว่าว่าคุณเป็นอะไร
อืม
ผมบ่นแทนคุณอยู่เปล่าหรือคุณเต็มใจจ่ายไม่สนใจเลยเหรอว่าโครงสร้างนี้มันคิดมาจากอะไร จริงไหมเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วเรายืนอยู่ฝั่งเดียวกันนะ แซะเพื่อแต่พี่ว่าหลายคนที่พูดไม่ได้คิดอะไรเลย คือไม่ได้คิดอะไรเลยคือฉันแซะฉันแซะหรือแม้แต่จับโยงเรื่องการเมืองไปเองว่าอ่ะมันมีมี แอบแฝงเรื่องอะไรเข้าข้างใครจะเข้าข้างใครไม่รู้แต่ในที่สุดแล้วผลประโยชน์ใครผลประโยชน์คุณกับผลประโยชน์ผมคือผลประโยชน์เดียวกันว่า อย่าเผลอรักคนอื่นมากจนจนงงอืมครับ
แล้วจริงๆกระทบเยอะไหมคะค่าไฟ
ทบดิ ทบของพี่เดือนละแสนนะ
อืม
อืมแต่ว่าแต่ว่าบ้านพี่ก็บ้านพี่อยู่กันเยอะแล้วบ้านพี่หลังใหญ่บ้านพี่กดไฟหนึ่งปุ่มปึ๊กมันติดแปดดวงอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะอ่า
ก็คือเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีความ
ใช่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 
ระบบไฟมัน เชื่อมกันหมด
ใช่ถูกต้อง
แล้วพอมันเกิดการนี้พี่อ่านต้องมีแบบมาตรการแบบว่าเออร่วมกันประหยัดไฟในบ้านเรายังไงบ้างมีไหม
มีไหมมีไหม
พี่เนี่ยประหยัดมากไปถามสมมุติถ้าเจอพี่จ๋านะก็ถ้าจะเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราขัดกันก็คือพี่อ่ะปิดเขาเปิด
อ่า
เออ
เขาชอบสว่างแต่พี่ชอบอยู่ในบรรยากาศแบบ
ครึมครึมครึม
พอพี่ว่ามันสวยอย่างเงี้ยอ่ะแต่เขาก็จะเปิดพี่ก็จะปิดเขาก็จะเปิดเขาก็จะปิดแล้วบางครั้งเราก็ตามปิดแอร์เราอย่างเงี้ยจริงๆคือฝ่ายพี่จนมีคนบอกว่าเฮ้ยปิดเปิดบ่อยๆอ่ะแพงกว่าอีกอะไรแบบเนี้ยอ่าเพราะฉะนั้นพี่ว่าโดยพื้นฐานพี่เป็นคนประหยัดอยู่แล้วเพราะว่าเรา
เออ นั่นแหละค่ะเปลือง นั่นแหละ
ในมุมหนึ่งพี่คิดว่าพี่ก็ concern สิ่งแวดล้อมนะอืม
แล้วจากจากมันขึ้นจากปกติมาเยอะไหมคะจริงเท่าตัวไหมคะ
เยอะครับเยอะแต่ว่าเราใช้เยอะขึ้นด้วยเราใช้เยอะขึ้นด้วยคือเราไม่สามารถอยู่บ้านโดยไม่เปิดแอร์เลย
อ่า
ในหลายเดือนที่ผ่านมาแต่ก่อนหน้านี้พี่เป็นคนทนมาก ซึ่งไม่ได้ทนด้วยแต่หมายความว่าเป็นคนอยู่ได้ซึ่งสมมติพี่สาวพี่เดินเข้ามาเขาก็บอกว่าอยู่ได้ไงร้อนมากพี่บอกว่า
อยู่ได้
ไม่ร้อนเพราะว่าพี่มาจากที่ที่เย็นมากเราอยู่ในสตูดิโอถ่ายรายการทั้งวันเนี่ยเราจะหนาวโดยพื้นฐานแล้วเราสามารถอยู่เหมือนเราหอบความเย็น
มามา
ลึกๆกลับมามันอยู่ได้จริงๆแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาพี่ว่าอยู่กันไม่ได้คนถึงเดือดร้อนกันไงเพราะมันอยู่ไม่ได้และดันออกนอกบ้านไม่ได้เพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมมันคือกลับตาลปัตรหมดแล้วลูกพี่จะวิ่งออกไปข้างนอกบอกอย่าออกไปนะ เล่นในบ้านวิ่งเล่นในบ้านแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาไม่เปิดแอร์อยู่ไม่ได้มันก็ต้องเปิดอ่ะก็จะมีคนบอกว่าก็อยากเปิดเองอย่างเงี้ย
อะไรเยอะที่สุดในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้า
แล้วยังมาบ่น แอร์นี่แหละ
กี่ตัวคะ
โอ้โหเยอะอะ
เครื่องฟอกอากาศหลัก
แต่แต่เครื่องฟอกอากาศด้วยแต่พี่ว่าเครื่องฟอกอากาศเดานะเครื่องฟอกอากาศไม่น่าเปลืองเปลืองไฟเท่ากับแอร์
เออ อ่า
แต่ว่าบ้านพี่เป็นบ้านเก่าซึ่งสร้างไว้ตั้งแต่สมัยตั้งแต่คุณแม่แบบเจ็ดแปดสิบปีอ่ะ คือไม่มีแอร์ตัวไหนในบ้านเลยต่ำกว่า ประมาณสัก อย่างน้อยต้อง สี่หมื่น บี ที ยู
อ่า
ต่อตัวเพราะมันครอบคลุมพื้นที่ใหญ่มากแล้วทุกคนจะบอกว่าก็ทำไมไม่ทำแอร์เล็กทำไงพี่ต้องกั้นห้องใหม่หมดเลยเหรอ เข้าใจป่ะมันก็ไม่รู้ทำไงอ่ะ
ต้อง renovate อย่างนี้เหรอ
เออไม่รู้ทำไงแล้วแอร์มันไม่เสียพี่ก็ไม่เปลี่ยน
เออ
พอมันเสียนิดหน่อยพี่ก็ซ่อม
อ่า
เพราะเราคิดว่ามันประหยัดซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการชั่งใจว่าตกลงฉันประหยัดจากการซ่อม หรือควรเปลี่ยนให้มันเป็นแบบ
แล้ว
ประหยัดไฟมาให้
ประหยัดกว่านี้
ประหยัดไฟเพราะมันเป็นบางเครื่องมันก็เป็นแอร์เก่าแต่เราก็รู้สึกว่าเราเออเรายังซ่อมได้ก็เราก็คิดว่าภูมิใจนะที่เราซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่อั๋นทะเลาะกับพี่จ๋าบ่อยไหมครับกับคนหนึงเปิดคนหนึงปิดคนหนึงเปิดคนหนึงปิดอย่างเงี้ย
ปัญหา
ไม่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 
ใครชนะคะต้อง
พี่พี่ก็ตามปิดเขาก็เปิด อ่า แต่พอเขาผ่านไปพี่ก็ปิดไงแต่เขาแต่เขาเขา
เออ
relax อ่ะเข้าใจว่าเขาไม่มีปัญหาหรอกมันเป็นเรื่องเล็กมากแต่เราก็เห็นว่าเออเขา
อืม
เขาอาจจะลืมเราก็ตามปิดให้มันก็เป็นแค่นี้เองมันก็
ลูกเราเป็นกรรมการไหมลูกเรา
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นแต่พี่ทำพี่บอกพี่ก็สอนลูกว่าปิดเข้าใจป่ะอันนี้ต้องปิดอันนี้ต้องถอดปลั๊กอันนี้ต้องอะไรแบบนี้
นึกว่าเป็นคนห้าม
ก่อนออกจากบ้านเงี้ยเครื่องกรองอากาศก็ต้องปิดแล้วพี่ก็อธิบายว่าการใช้เครื่องกรองอากาศไม่ต้องเปิดเครื่องกรองอากาศตลอดเวลาถูกไหมหลายคนไม่รู้นะทุกคนคิดว่าเปิดเครื่องกรองอากาศตลอดเวลาที่เราอยู่จริงๆแล้วคุณทำทำความศึกษากับเครื่องกรองอากาศของคุณว่าเปิดกี่ชั่วโมง แล้วถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมคุณปิดมันได้แล้วเงี้ยพี่ก็ปิด ไม่ต้องเปิดทั้งคืนเพราะทุกอย่างมัน stable แล้วเป็นต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรา concern แล้วไฟทั้งบ้านพี่ แอล อี ดี หมดเพราะฉะนั้นพี่พี่ว่าพี่ concern แล้วและยังเจอค่าไฟแพงเพราะฉะนั้นผมมีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะบ่นจ้ะ
ก็คือใครจะเข้ามาแซะยังไงก็ไม่สนใจ
พี่ว่าเขาจับใจความสำคัญไม่ได้แค่นั้นเอง
อาจจะมีคติด้วย
ครับผม
โอเค
โอเคนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่อ่านทางนี้หน่อยนะคะ
อ่าจริงถ้าไปแบบว่าอ่าถ้ามีคอนเสิร์ต
มันต้องสู้
พี่อันต่อกล้องนี้จ้ะ กล้องนี้นะหนึ่งสองสามนะคะ
ต่อนี้
ครับ
ขออนุญาตนะครับ มือถือนี้จ้าครับผมหนึ่งสองสามครับ